ครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาในหัวข้อของการสัมภาษณ์งานยังไงให้ผ่าน แล้วก็จะมาพูดคุยแนะนำจากที่ผมได้เคยสัมภาษณ์มานะ ไม่รู้ว่าจะช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างก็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 จำจำไปแล้วกันเนาะ เอาละครับเรื่องแรกนะครับที่เราจะมาพูดก่อนที่จะไปสัมภาษณ์งานคืออะไรนะครับผมคือการเตรียมตัวก่อนวันที่จะไปสัมภาษณ์เออเรื่องนี้คือผมว่าส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยพูดกันนะคืออย่างแรกใช่ป่ะวันคืนก่อนที่คุณจะไปสัมภาษณ์อ่ะมันจะเป็นอารมณ์ที่คุณกังวลเว้ยคุณจะตื่นเต้นคุณจะแบบ เอ้ยพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงวะเราต้องเอาให้มันให้ได้อะไรเงี้ยคือผมจะบอกว่าไม่ต้องเครียดครับผมรีแลกซ์ไปฮะช่างแม่งครับมีกระดาษโยนแม่งโยน ไม่ต้องไปเครียดมันมากครับก็เราสบายๆนะทบทวนความรู้ที่เราศึกษามาก่อนหน้านี้อะไรชื่อพ่อชื่อแม่อะไรก็เตรียมเตรียมไปนะฮะความรู้ของเราหรือว่าชื่อประธานบริษัทอะไรพวกนี้ไม่ต้องไปจำมันนะฮะเราแค่พอรู้ผ่านๆตาก็พอนะเพราะผมคิดว่ามันเขาไม่น่าถามกันหรอกแต่สิ่งที่คุณจำเป็นคือเตรียมใจของคุณคุณเองไว้เนาะคือคุณต้องเตรียมใจว่าพรุ่งนี้ที่คุณจะไปสัมภาษณ์เนี้ยเราจะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้มากแค่ไหนนะไม่จำเป็นต้องตื่นเต้นมากครับไปแบบสบายๆรีแลกซ์นะครับแล้วก็เตรียมตัวพอสมควรว่าเออเราอะมีความรู้ประมาณนี้แล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับทัศนคติของบริษัทให้ดีนะฮะข้อที่สองนะครับผมการที่เราเข้าไปถึงและอ่าเราไปถึงที่สัมภาษณ์และเราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ดูเป็นตัวเองที่สุดนะครับผมคืออย่างแรกคือต้องบอกว่าอย่ามีสคริปต์นะฮะคือขนาดผมเองอะผมก็บอกได้เลยว่าผมเองก็ไม่ได้ใช้สคริปต์นะ อันนี้เขียนว่าอะไรวะการที่เราไม่มีสคริปต์นะผมโยนทิ้ง การที่เราไม่มีสคริปต์นะผมมันจะทำให้เราดูเป็นความ real นะ real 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 ก็เราก็จะมีความเป็นตัวของตัวเองมากนะครับ real คือมันก็ไม่จำเป็นต้องมากขนาดนั้นคือให้เรารู้ว่าตัวของเราเป็นแบบนี้เวลาทำงานอ่ะเขาจะได้เห็นว่าเออเราสามารถเข้ากับทีมของที่เขาจะรับสมัครได้ไหมนั่นเองนะตอบด้วยความเป็นตัวของเรานะฮะว่ามีอะไรที่เราจำเป็นมีอะไรที่เราเป็นเราเป็นคนแบบไหนนะครับมีมุมมองทัศนคติแบบอย่างไงที่มันเหมาะกับองค์กรมีความมี passion ไหมชอบขยันในช่วงเวลาไหนบ้างพร้อมที่จะรับงานหนักๆแบบไหนได้บ้างเราขาดอะไรเราต้องเรียนรู้อะไรก็พูดไปนะไม่จำเป็นต้องไปกลัวเพราะเราอาจจะเพิ่งจบใหม่หรือว่าการที่เราย้ายงานมาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเก่งเสมอไปนะฮะขนาดตัวผมที่ทำงานมาประมาณหกเดือนกูยังไม่เก่งเลยชิบหายเลย เรียวอย่างที่สามคือเราอาจจะต้องเตรียมความรู้ไปมั่งนะครับผมสิ่งที่เราต้องเตรียมไปโดยพื้นฐานก็คือ knowledge skill พวกนี้แหละครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่พวกคุณเคยเรียนมาตั้งแต่อยุธยายังไม่แตกกรุงศรียังเรียวอันนั้นไม่ต้องไปอันนั้นไม่ต้องไปอ่านนะก็อ่านไปแค่ความรู้ที่เราจำเป็นที่ต้องใช้ในวิชาชีพนั้นๆจริงๆเพราะผมเชื่อว่าบริษัททุกบริษัทนะครับจำเป็นจะต้องมีหลายฝ่ายเราไม่ใช่ทำงานครอบทุกอย่างที่เราเรียนนะฮะอย่างผมยกตัวอย่างของผมนะวิชาที่เรียนก็จะเป็นของวิศวโยธามันก็จะมีแบบสายโครงสร้างใช่ปะออกแบบพูดตามทั่วไปนะโครงสร้างออกแบบ สำรวจเอออะไรพวกนี้นะเออมันก็จะไม่ใช่แบบว่าทุกคนแม่งจะต้องเป็นหนึ่ง หนึ่งในสามนี้เลยเป็นหมดทุกอย่างไม่ใช่นะเราจะเป็นเฉพาะเก่งจริงๆด้านไหนนั่นเองนะ อย่างที่สี่นะฮะผมคงสคริปต์นะไม่มีผมก็ไม่เคยใช้นะฮะบอกเลยว่า เรียวข้อที่สี่นะครับก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของคุณเองนะครับผมจงรู้นะรู้ตัวนะ awareness awareness รู้ตัวสม่ำเสมอนะว่าเราเป็นคนแบบไหนนะฮะส่วนอย่างสุดท้ายนะผมการที่เราสอบสัมภาษณ์ไม่ผ่านเราไม่ใช่เป็นคนโง่นะครับผมมันอาจหมายความว่าคุณอาจจะไม่ได้เหมาะกับสถานที่สัมภาษณ์นั้นหรือเขาไม่ได้ต้องการคนที่มีทัศนคติแบบคุณนะแต่ไม่ได้หมายความว่าบริษัทต่อไปเขาจะไม่ได้ต้องการคุณนะฮะผมเคยไปสัมภาษณ์บริษัทบริษัทหนึ่งนะก็เข้าไปสัมภาษณ์นะผมเขาก็ถามประมาณว่าคุณมาสัมภาษณ์เนี้ยแล้วทำไมบริษัทตอนที่คุณไปฝึกงานถึงไม่รับคุณล่ะอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งผมก็คิดในใจว่าเออมันเกี่ยวอะไรกับความรู้ของเราที่มันมีถูกปะมันไม่จำเป็นนะว่าเราจำเป็นต้องเข้าทุกบริษัทสัมภาษณ์ทุกบริษัทให้ผ่านนะมันไม่จำเป็นนะเราแค่เข้าในบริษัทที่เขาเข้ากับเราได้มีความคิดเห็นเหมือนกันมีทัศนคติต่างๆที่เราเหมือนกับเราแค่นั้นก็ถือว่าเราก็เข้าไปในอยู่ในองค์กรที่มีความสุขนะแล้วก็ทำงานด้วยความมีความสุขได้แล้วนะไม่จำเป็นต้องแบบว่าบริษัทใหญ่โตเดี๋ยวเข้าไปแล้วแบบมีแต่คนเก่งแย่งชิงดีก็ไม่จำเป็นต้องไปคิดอะไรมากนะครับเอาแค่ตามที่บริษัทที่เราชอบนะแล้วก็ทัศนคติคล้ายๆกันเองก็พอนะผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ ทะเลยูจ้า